สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับมาต่อที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างฮะมีรายงานจากทางทำเนียบขาวระบุนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยมีนะครับกำลังจะประหารชีวิตทหารของตัวเองครับที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งในการจู่โจมยูเครนรอบใหม่นะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกของยูเครนครับแล้วก็ยังขู่ว่าจะมีการประหารชีวิตทั้งหน่วยด้วยหากล้มเลิกภารกิจยิงปืนใหญ่ไปยังยูเครนครับในประเด็นนี้ครับนายจอห์นเคอร์บี้ฮะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวครับมีการกล่าวนะครับว่ามีชุดข้อมูลที่ได้รับรายงานว่าทหารระดับผู้บัญชาการของรัสเซียเนี่ยมีการขู่ประหารทั้งกองรบครับหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งจู่โจมรอบใหม่ของทางภาคตะวันออกของยูเครนฮะและรวมถึงถอยทัพจากกระสุนปืนใหญ่ที่มียูเครนเป็นเป้าหมายซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่อเมริกามองว่าเป็นความกระทำที่ป่าเถื่อนมากครับนอกจากนี้ฮะทำเนียบขาวเองยังเปิดเผยเรื่องของผลการวิจัยด้านข่าวกรองเกี่ยวกับการกระทำของรัสเซียจากมาตรการลดระดับข้อมูลลับนะครับว่าเวลานี้รัสเซียเนี่ยได้ยกระดับการโจมตีใกล้เมืองนะครับอัฟดิสกานะฮะในแคว้นโดเนตทางตะวันออกของยูเครนและเมืองคูเปียนทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นการโจมตีแนวหน้าแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งฮะหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงการเปิดเผยข่าวกรองล่าสุดนี้ว่าที่เกิดขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกำลังเร่งกดดันให้สภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรครีพับลิกันจัดหาเงินทุนเพิ่มเติมให้กับยูเครนครับขณะที่กองกำลังเคียฟเองก็พยายามขับไล่รัสเซียในสงครามที่ดูเหมือนว่าจะไร้จุดสิ้นสุดณขณะนี้นะครับเช่นเดียวกับนายจอห์นเคอร์บี้ครับก็โฆษกนะฮะให้ข้อมูลดังกล่าวขณะที่อยู่ในช่วงต่ออายุคำร้องไปยังสภาคองเกรสให้ผ่านคำขอระดมทุนสำหรับยูเครนด้วยวงเงินประมาณสองล้านสองแสนขออภัยครับสองล้านล้านบาทไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีรายงานนะครับว่าสอดคล้องกับทำเนียบขาวออกจากกระทรวงกลาโหมอังกฤษเช่นกันว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยได้ส่งกองกำลังป้องกันมาประจำการเพิ่มเติมหลังมีคำขู่ออกมาว่าจะยิงทหารรัสเซียที่หลบหนีจากการทำสงครามทิ้งนะครับก็เรียกว่าเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ยังไม่จบนะฮะยังมีการโจมตีแล้วก็เป็นสงครามที่ยังไร้จุดสิ้นสุดยังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วก็ยังไม่สามารถเจรจากลับมาสู่สันติภาพกันได้นะครับ